สบายดีเด้อยามมื้อแลงเด้อซื้อของหวานมาสู่ลูกสู่หลานกินนี่ <coughs> หวานบัวลอยหวานบัวลอย อันนี้ก็วุ้นมะพร้าว หวานมะแตงมาสู่ลูกสู่หลานกินมาเด้อมาเด้อเอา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 กินกินกินมานี่เอากินกิน เอากินน้ำกันนี่โตกันกินเลยนะกินเอา
กดและก็ สบายดีพี่น้องคนสุขุสุคนลูกหลานกันทุกคนลูกวางจง
ทุกก่อนทุกก่อนเออทุกก่อนทุกก่อนนะโมทุกก่อนทุกก่อนั
เออเอากินมัน ทุกคร บเออทุกครับ
เออ สบายดีเด้อลูกหลานนะ ซื้อของหวานไปสวรรค์ ซื้อของหวานมาสู่ลูกสู่หลานกินกินน้ำกันนี่
เออตัก อื
กินรสบัวลอยบัวลอยจะหมักกิน
ม
อืม บ่เคยซื้อกินในเสือในบ้านบัวลอย
อืม
อิหยัง เห็นได้ไร กิน สดสปากโลดบ่ต้องเอามือบาย
อืม
มันเข้าปากโลด
อืม
น้ำโมก็เป็นเบ้า
เป็น
ตาแม่ กูมากินเลย
หนึ่งโทรศัพท์กูแล้ว
เป็นโทรศัพท์ เรื่องบุญอันนี้กินมั้ยจับกินบุญเนี่ย แซ่บเลยหวานตลาดอันนี้แคมทางเด้รักสองเนี่ย ตลาดสโมสร
ได้ไหม
กิน ฟองสองออกมาให้คุณนั่นกิน
มันบ่ลอยทงหนึ่งได้
เออบัวลอยทงหนึ่งแบบว่ากูซื้ออันนี้ให้ทงหนึ่งบัวลอยทงหนึ่ง มันเอาสุมานากินแล้วนะอยู่ อยู่แคมคลอง
อ้าวเขาเห็ดก่อน
อืมตอนไงเด่นค่ะ
อันนี้เดี๋ยวก่อนหน่อยกัน กินลูกตักกินเขาเป็นได้หน่อยตักกินเขาไม่ยาก
กินลูกกินกิน
สดอืม
สดสดสดน้ำสดตอนตอนหมักแตงตักกิน
อืมย่ำ
หวานโพดบ่สมัคร สมัครหวานโพดเอาไปไหมเอาเอา อืมอืม อืม บ่บ่กินบ่ บ่อยาก โอ้บ่อยาก
บ่เอาจะบ่อยากปลากระปีนแมว
อืม บ่อยากละเศร้าเลยนะโม เศร้าแล้วบ่อยากละ เมื่อยไปเบิดมือเมื่อย
บอกว่าสุคนไปแต่ตักจนขำปะ
ป้าไปเลยลงทาง
ไปเพียงเขาลงทางบัดนี้เขาบรรหาบรรทัดของลงทาง
บ้านธาตุจะไปบึงวะไปบึงวะเลยลงทาง พุ่นไปบ้านห้วยบ้านอันนั้นผู้บาทนี่ไปบ้านโนนยางพุ่น อืมไปทางบ้านโนนยาง
ไป
บ้านดงกลาง
ไปเพียงวันเดินบึงหว่า
นะลงทางมันไป นะไปบึงวะออกไปทางพุ่นเลย กันบ่ทามเขาแล้วพอแห้งและน้ำมันรถก็สิหมดบัดนี้ตายรถบัดนี้ใส่น้ำมันสามสิบพันจะบ่เห็น
อืม
น้ำมันรถก็สิหมดบัดนี้ปั๊มก็บ่มี เอาแล้วบ่ ทางเขาแม่อ่อนบ่ทางได้ออกไปเห็นหน้าหนึ่ง
อืม
ทางเขา ไปเส้นนี้เลยค่ะบ่ คืออยู่นะบ่แต่เก่ามันมีทางยางนะมันไปหอดทางแดงนะบ่ขามครัวไปอีกเอาแล้วบ่
หยุดหยุดหยุดอย่าไล่มันลูกแมวปะปะ ปะก็คือ กินหวานใช่ไหม ตักกิน
แห้งพ้นเปียกเบิด นุ่งแห้งข้ากระโตเลยบนบนผัก
ฝนตกบ่อยู่พุ่น
อืม
อยู่พี่บ่เห็นฝน
ฝนตก แห้งพ้นเปียกเบิดเสือนุ่งจน
บ่มีเนาะ บ่เห็นบ่มีฝน
มาหอดแคมของเสือจนแห้ง
ปาตั้งพากันป่วงว่าอะไรกันเนาะ
อืมป่วง
สาดมาของอีกบัดนี้
อืมก็ต้องคล้องเลยเอาไปหน้าเลย
อืม
กินนะแม่กินกินนั่น นั่นลูก
กินบ่บ่กินลูกกินเออ
เจ้าตักกินรถจะมาต้อนป้อนไม่เท่าหรอก
ป้อนก็ได้
อืมเพราะนั่นตัวเองกินนะ
ขึ้น
ป้อนยังไม่เท่า ตักกินแต่หมักแตงอันนั้นพอบ่มักบ่แต่หมักแตงนะ
ตักไปตักมาอยู่นะขอกิน
อืม แต่หมักแตงมันแซ่บค่ะ อืม เขาเห็ดร้านผลอ่ะ
อยากขลุ่นลูกอยากขลุ่น แซ่บเขาเห็นนะ
แซ่บแซ่บมันทั้งมันทั้งหวานก็เห็น
สบายเลย
น้ำหวานนี่หันแซ่บ ดารินลูกดารินจับกิน
อย่าเล่นนะโมตักกินเลยอยากบ่ตักบ่กินเลยบ่กินบ่อยากบ่เฮ็ด
อืม
อยู่น้ำพอผู้คนบ่กินนะ
บอกกินเอาไปเล่นนอกปะ
เอาไปเล่นน้ำพอจะไป
หาพอตัวไป ดูหาเหม็นไป
เอาท่านตักกินลูกบ่เล่นบ่แกบ่เลย
ไป
อิ่มแล้ว
ขีดแม่ม้อนกินนั่นต้มใส่หมูนั่น ถ้าเหม็นมานั่งนำหาโมเมนผัวนะโมเมนผัวนางอ้นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเม่นเว้าทุกที่ตัวแดนเด้ออันนี้ก็สิคอเว้าซะ ถ้าเหม็นลูกชายเมจี้ร้านคอยเด้อ คลิปกินนั่นใส่หมูต้มใส่หมูนะเห็นเม่นมาผัวใหม่ในสาวอ้นบ่สั่นแล้วว่าผู้ใดว่าหูหนวกนะ อืมว่าหูหนวกหูหยังว่าผู้ใดอันนี้ อืม
กินหวานไหม
ว่าไปที่ตัวแดง อ้าวกินข้าวกินต้มใส่หมูนะเพิ่นว่าเจ้าน่ะเป็นผัวใหม่นางอ้น ผัวใหม่สาวอ้นบ่อ่ะ เขาว่าบ่ได้เบิ่งคลิปบ่เขาว่า
ร้านชายเพิ่น
อืมอืม คือจะไม่ได้เบิ่งคลิปเนาะจะบ่ฮู้จักว่าผู้ใดเป็นผู้ใดนะ
พอเท่านะโมพี่น้อง
อืมแต่พอเท่านะโม
อ้าวอิ่มเลยดังเอื้อ
เอออิ่มจนเอื้อมมัน อืม
หาอันนั้นน่ะจะบ่อยาก
เอาไปตัวที่ตัวแดง
อันนั้นละอมข่อยละแบบ
แต่ที่อยากคอมเมนต์นะโพดจะมันอยากเว้า
โอ้ยสุดกินแต่น้ำ ไปมันออกไปเรียนน้ำอ้ายไป
ไป ไป
อิ่มแล้วไป เอาเรียนน้ำอ้ายเด้อ
ไปไม่อยากไป ไม่เท่ามันกิน
แมวยามันลูก
ไปไหมเอาไปเล่นไป
แมว ทำบุกินแตง
ไปกินเท่ากับเรือน เออโยนมาซื้อของกินขึ้นไปรูดมาแล้วก็มาซื้ออีกนะ
ซื้อกล้วยซื้อผัก ซื้อแกงจืดยัง น้ำสี่อย่าง
ไปกินตอนตอนนี้
แต่คอย แต่คอยผัดกินแล้วแต่คอยผัดกินแกงหน่อไม้เว้นนี่อิ่มแล้ว
กินแกงหน่อไม้
ยังแต่ผัวมันกับบอกบอลกับมันนั่นแหละมาหาได้กิน
ผัวมาบ่
อืม
ตอกแค่ถ้วยเดียวนี่กินอ่ะ นางวึงแล้วพาเขาไปกินเขาจังหูว่าน้ำหวานแซ่บนะ
อืม
ช่วงนั้นเขาขายทงเจ็ดพัน มันเขาเห็ดทงสิบ
คิดกับพอกิน
อืม นางดื้อๆนางดื้อ
นางเจ็บเจือนางเจ็บเจ็บ เออนางงามๆหมดแล้วนางงามๆลูกนางตกดีนี่นาง
ๆอืม นางงาม
นางลูกเจ็บๆไว้นางจะมอบเออ อืมเออกินนี่เอออ่ะ
ๆมันก็ยานะอย่างดิ่งนะ
เอาเลย
แปดก็พอ อืม อ่ะโอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ได้เด้อซื้อของหวานมาสู่ลูกสู่หลานกินบาย <laughs>